นางเงือกน้อย มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อมกัน
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
มันร้อง
เอ้า เอามือลงทำไมอ่ะ มือเอาลงทำไม
เคยร้องหรือเปล่าเพลงนี้มันร้อง
เฮ้ยมันร้องอย่างนี้จริงๆแล้วเอามือลงทำไมอ่ะ
เอ็งเร่งจังหวะร้องก็ผิดว่ะ
ไม่มันร้องอย่างนี้จริงๆ
ใครอ่ะ
ฮะไหนใครเขาถ่ายทำไม
เขาถ่ายไปดูวิธีเล่นเหรอมั้ง
งั้นช่างมันผมไม่สนผมจะเล่นต่อ เอาดิ
เดี๋ยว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 แต่แต่คราวนี้ห้ามเล่นจังหวะนะ
ดิ เออเออน่า
โอเคโอเคก็ได้
หนึ่งสอง
สองสามางเงือกน้อย
น
มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อมกัน ชั้นหนึ่งชั้น
โอ้ยโอ้โห
เอาเอาอะไรอะไร
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาเล็บออกมา
เอาเจ็บหน่อยดิโอ้โหแหม่แหม่แหม่
เจ็บ
นี้ทำเป็นร้องไห้เด็กไม่ได้
มาโดนบ้างไหมอ่ะ
โอ้ยโถแค่นี้นี่เองดูดิอะไรแค่นี้อ่ะ
มันเจ็บมาก
อุ้ย
เอาเว้ยพี่ทำผมทำไม
เนี่ย
เจ็บนะ
โอ้โหแค่นี้ทำเป็นขี้แก้แค้นเหรอขี้แงว่ะ
พี่ทำผมก่อนอ่ะ
อย่าดิขี้แงว่ะ
พูดเลยแบบนั้นอ่ะ
โอ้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 โอเคโอเคเริ่มต่อ
โอเค
เริ่มเริ่ม
โอเค
นะหนึ่งสองสาม
นางเงือกน้อย
มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อมกันเอ้า
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่แกล้งผมอ่ะ
เฮ้ย
ยังไม่หายเจ็บเลยด้วยเนี่ยแล้วมาล้อผมอีกอ่ะแล้วจะทำงี้ได้ไงอ่ะพี่เป็นพี่คนอ่ะทำไมทำเงี้ยไม่ต้องมา